สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับรถแทรกเตอร์นะครับ ของคูโบต้านั่นเองนะครับ อันนี้จะเป็นชุดคีบนะครับ ชุดคีบอ้อยนะครับกับงานคีบอ้อยนะครับมีอยู่สองตัวนะครับให้เลือกนะครับสองราคานะฮะ เป็นเครื่องคีบอ้อยนะครับ SGB สี่เจ็ดศูนย์ นะครับ อุปกรณ์สองตัวนี้นะครับถอดติดตั้งอ่าถอดออกจากรถคูโบต้า L ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับผม เรามาดูตัวแรกกันก่อนนะครับตัวนี้จะสวย นะครับ พร้อมชุดโครงขาตั้งนะครับ เอส ซี บี SGB สี่เจ็ดศูนย์ นะครับคานไม่มีเดาะนะครับ ครบชุดนะฮะทั้งน็อตทั้งสายนะครับทั้งแป๊บนะครับ พร้อมถังนะครับนี่อันนี้ถังของเขานะครับ ชุดโครงสร้างต่างๆนะครับมีล้อเลื่อนนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน นะครับ ตัวนี้สวยๆนะฮะ สภาพ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน นะครับกับ ชุดคีบอ้อยของ L ห้าสิบ นะครับ หรือใครจะเอาไปดัดแปลงใส่ L สี่สิบเจ็ด ก็ได้นะครับเปลี่ยนแปลงแค่ตัวจ้ำน้ำมันนะครับ ตรงบริเวณฝาไฮดรอลิกนะครับ อีกหนึ่งตัวนะฮะ ตัวนี้ราคาประหยัดครับ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับถูกกว่า หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เป็นชุดคีบอ้อย SGB สี่เจ็ดศูนย์ เหมือนกันนะครับใส่ L ห้าสิบ นะครับ ชุดโครงสร้างก็ถือว่าสวยนะครับ พร้อมถังนะครับ แล้วก็ชุดขาตั้งนะครับ เนี่ยอันนี้ชุดขาตั้งของเขานะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน นะครับ สวยๆเลยนะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สอง สอง สาม แปด แปด สาม นะครับหรือเข้ามาชมตัวจริงได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับตลาดท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรนะครับ ใครที่ต้องการรถคีบนะครับไม่ว่าจะเป็นคีบไม้นะครับคีบอ้อยก็ได้นะครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับโทร ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สอง สอง สาม แปด แปด สาม นะครับครั้งหน้าจะเป็นสินค้าตัวไหนนะครับ คอยติดตามนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ